อย่างตอนแรกก็ดูว่ามึงเห็นว่าไอ้แถวเนี้ยมัน8กับ13อ่ะก็คือ8บวก5ได้13แสดงว่าคือตอนแรกก็คืออนุมานว่าไอ้แถวเนี้ยกับแถวเนี้ยก็คือ เอาแถวบนบวก5จะได้ผลลัพธ์เป็นแถวล่างแล้วทีเนี้ยคือรู้ช่องสุดท้ายคือ6ใช่ไหมก็เอา6บวก5มันแสดงว่าตรงเนี้ยจะได้11ทีนี้ก็หาคู่ที่มันเล่นต่อได้ก็คือตอนเนี้ยคือเจอแล้วว่าไอ้11กับ9ใช่ไหม ทีนี้ก็คิดต่อก็คือก็จะเห็นแล้วว่าไอ้11ลบ2ได้9แสดงว่าระหว่างแถวเนี้ยอันนี้เมื่อกี้ตรงนี้บวก5ใช่ไหม ตรงนี้ก็เป็นลบ2ทีนี้5ตรงนี้ แสดงว่า5ลบ2ก็คืออะไรลบ2ได้5ก็คือตรงนี้ได้7ก็เหมือนกันก็คือแถวนี้กับแถวนี้คือมันคือบวก5ใช่ไหม ก็คือ2บวก5ได้7แล้วก็ ทีนี้ก็รู้แล้วทีนี้ก็เห็น4กับ2จะรู้ว่าแถวบนอะเอาแถวบนลบ2เอาแถวนี้ลบ2จะได้แถวแรกลบ2จะได้แถว2ก็4ลบ2ได้2ทีนี้อันนี้ก็คือ10ใช่ป่ะ10ลบ2ได้8 7ลบ2ได้5อะไรลบ2ได้6ก็คือ8ทีนี้เช็ค10แถวนี้ลบ2ก็เหลือ11แถวนี้5บวก5ได้10ทีนี้10ลบ2ได้8ทีนี้เช็คในแนวตั้งอ่ะก็คือเอาแถวแรกบวก ใช่ป่ะเอาแถวแรกบวก6จะได้แถวที่2เช็คดิได้ป่ะ4บวก6ได้10 2บวก6ได้8 7บวก6 13 5บวก6 11แล้วก็แถวเนี้ยก็เอา แถวนี้ลบ3 10ลบ3ได้7 8ลบ3ได้5 13ลบ3ได้10 11ลบ3ได้8แล้วก็สุดท้ายก็คือบวก1ใช่ป่ะ ก็7บวก1 5บวก6 10บวก1แล้วก็8บวก1ก็คือเหมือนว่ามันคิดแนวไหนก่อนก็ได้อะก็คือเอาแต่ว่าสุดท้ายก็คือมันต้อง แนวตั้งมันก็ต้องผสานกันได้แนวนอนก็ต้องผสานกันได้ก็คือมันต้องสมบูรณ์ทั้งหมดอ่ะอันนี้ก็คือเป็นการเช็คคำตอบ